โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนนท์นะอยู่กับเกม Minecraft นะกับใครเอ่ย
อาจืบอาจืบวินวินเองจ้า
เอาเสื้อเกราะ enchant ไปแจก
โอ้ยกูต้องใส่กี่อันแล้วเนี่ย
เอากางเกงไปด้วยแจก
นนท์กูจะเปิดร้านขายเสื้อแล้วเนี่ยนนท์
เอาหมวกแดงไปด้วยนะเนี่ยหมวกแดง
นั่น เปิดร้านขายกางเกงเนี่ย ขายหมวกแดงนนท์เอามาไอ้ ไปนนท์ไป
เก็บไว้ เฮ้ยเดี๋ยว win เห็นไหมเห็นบนนั้นไหม
อ้าวนนท์อยู่นะเข้าไปในเมืองแล้ว
เนี่ย ตรงสะพานเนี่ยเห็นมั้ยเนี่ย
เห็นนี่ปล่อยมันไปสงสารมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงผมหมั่นไส้ เฮ้ยเจ้า ปึ๊บ เดี๋ยวขอไปสอยมัน
ผมว่าเราไปเคลียร์ไอ้จิ๋ว
เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน
นั่นแหละตายแล้ว
เนี่ยเนื้อซอมบี้ร่วงมาไป
เอาลูกดอก ไปเคลียร์ไอ้จิ๋วหายากที่หาย
เจียวเฮ้ยเดี๋ยวค้นบ้านก่อนดีกว่าว่ามีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ตัวเกมให้เราเข้าแต่ทางฮอล
โอ้โหเห็นแล้วแหละ นั่นแหละ
ตัวเดียวจบไป
จบแล้ว
มาแล้วพี่
win บอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเกิด
นายกก็บอกว่ามันมีปีศาจโบราณหาทางที่จะ มาที่โลกของเราโดยผ่านฝันร้าย หนอ
เสีย
ลูเซียก็บอกว่ามีใครบางคนตื่นมาแบบเหมือนปีศาจอะ ตื่นมาแล้วกลายเป็นปีศาจอะ เราไร้ความหวังจริงๆ
ไม่นะ
วินวินบอกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เองแล้วผมล่ะลูเซียก็บอกว่าฉันได้ยินว่า คน แบบคนที่เหมือง กลายเป็นปีศาจ แต่แบบ
ใช่ที่เราฆ่าปะวะ
ไม่ใช่ แล้วผมก็บอกว่าไม่ต้องกลัวว่า
ใช่ปะ
ผมบอกว่าไม่ต้องกลัวทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะส่วนนายกก็บอกว่าให้ไปตามหาชุดเกราะในแต่ละบ้านเพราะแต่ละบ้านมันมีชุดซ่อนเอาไว้
ไม่ใช่ ไม่ได้มันบอก ไม่ใช่นนท์ไอประโยคที่นนท์พูดมันบอกว่า
ช่างเหอะช่างเหอะแทนช่างหัวมัน
โอเค เอา โอ้ไป
ผมแปลแบบให้เข้าใจง่ายๆเข้าใจป่ะเข้าใจแบบง่ายๆ
เราไปขึ้นเลยไหม ครับพี่ครับ
easy โอ้
เยี่ยมประยุกต์ซ้ำไม่เหมือนของจริงเลย อุ้มจิตจู โอ้ใจกากจังวะ เยอะก็ดีของครัว แล้วของเกงนน อ้าวไปทั้งหมดเลย เฮียเอาทั้งหมดเลยเฮีย
เดี๋ยวขอลองใส่แป๊บนึงจะถ่ายรูป
โอ้โห โอ้ กลายเป็นราชาไปเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวให้
ถ่ายเลยพี่
ปิ้งโอ้โหเท่มาก
พี่ภูมิใจ
ภูมิใจแป๊บ F3 ไม่ใช่ F3
พี่ถ่ายเลยพี่ อย่าตีอย่าตีเจ็บเจ็บ
โอ้โหแม่งเท่ เท่มากเลย
ไปไปไปนอนไปเถอะ
ไม่ win มันหนัก win เราไปไม่ได้
นอนไป หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่มันหนักมาก
เดินเดินไปแล้ว เดี๋ยวกูรอมึง
เอาไปเก็บไว้ที่เดิมวะ ของนายกเขาเราไม่ควรจะไปเอาอะไรของเขามา
เจอช่องขาวป่ะ ป้านอนป่ะ แฟงซ่า
เดี๋ยวถ้าอาวุธหมดจริงๆเราค่อยมาเอา
จิตใจยังจะขโมยของนายกใช่ไหมเนี่ย
เอออยากขโมย เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรให้แลกนะ อันนี้แลกยา
เอาไปนมมีเนื้อซอมบี้สองอันป่ะให้เนื้ออันหนึ่ง แลกกับนายกอ่ะ
เฮ้ยมีขายเบียร์ด้วย เฮ้ย
กดผิดกดผิด ตัวนายกตัวครับ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเอาเนื้อซอมบี้4 อันกับรถเทนกับกระดูก จะแลกเบียร์ได้เบียร์จะแบบทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น260% 260% แต่ว่าจะทำให้มึนไง เอาปะล่ะ
ไอ้น้องขอเก็บของไปนะ
จะเอาปะล่ะเดี๋ยวเผื่อไปไฟบอสอะไรแบบเนี้ย
ธนูสองอัน สติงไม่รู้ไปทำอะไรนะเก็บไว้ หมวกใส่เก็บไว้ในช่องใหญ่
เอาแทนเอาเบียร์ไป
ฮะเบียร์
อย่ากินนะแทนเดี๋ยวกินตอนสู้บอสอ่ะมันจะทำให้โจมตีแรงขึ้น
จัดไป
เดี๋ยวเอาไปอีกขวดนึงเพราะว่าผมไม่ใช้อยู่แล้ว
มีเบียร์ด้วยเหรอ อ้าว
ผมไม่กินอยู่แล้ว
มึงไก่กูมา
แทนเรารู้แล้วแทนไอ้นี่เนื้อโกนักเก็ตเขาให้เอาไปทำอะไร
แลกของใช่ไหม
ใช่ ชุดเกราะเราเท่มากเท่จริงแต่เราไม่โอเค
ไป
แทนนี่
ไปนอนไป
แทนนี่ขนมสูตรใหม่เราทำเองเลยนะเอาไปกิน
Thank you
เอาไปด้วย
ฮะ Poisonous พิษปะเนี่ย
อร่อยแทนเชื่อเราเราทำเอง แทนเขาบอกให้ค้นบ้านอะเรามาค้นบ้านกันเถอะ
ฮะจริงเหรอ
จริงไอ้ตรงประโยคที่เขาบอกว่า make sure you search the house ก็คือมั่นใจด้วยถ้าเรามั่นใจว่าเราไปค้นหาในบ้านด้วย
ก็
นี่ win มานี่หน่อยเจอกันหน้า
นอนไปแล้ว
town hall หน่อย
เอาฮอแล้วมีอะไรเหรอ เอาฮออยู่ไหนวะ อ๋อแล้วเนี่ย
นี่ win เดี๋ยว win หาตรงหลังนี้ให้หน่อยดิ win เข้าไปตรงเนี้ย เดี๋ยวเราหาหลังใหญ่เองแล้วเดี๋ยวมาหาของที่พอจะใช้ได้
เสียงคุ้นๆ
เฮ้ย มันมีบ้านแล้วมันก็เขียนไว้ว่าเราอาจจะต้องมาทีหลังอ่ะ ให้เรามาที่นี่ทีหลังอ่ะ
ไอ้ตรงนี้นนจะตามแมงมุมอ่ะ 3 อันเลยด้วย
เดี๋ยวเอามาแท้เราเจอบ้านแล้วมันใต้ดินมันเขียนไว้ว่าเราควรจะมาที่นี่ทีหลังอ่ะ
ถ้างั้นเราไปดูเหมืองก่อนไหมก็กลับมาที่นี่เอาปะ มันก็บอกเราอยู่
มันบอกให้เราไปเหมืองใช่ปะล่ะ เดี๋ยวขอค้นหา
ไม่ได้ของเลยบ้าน
เดี๋ยวหาของในบ้านก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวอ่าน
ช่วยเรายิง
quest log ก่อน
ของเยอะจริงเลย
ไป ใช่ไปในเหมืองแต่ว่า แทนบ้านนี้เราเคลียร์แล้ว
นี่บ้านของ เคของหมดแล้วนี้
แทนอยู่ไหนเอ่ย
ไม่เห็น
เร็ว ไป หาเหมือง
มันได้ของมาโคตรเลย
นี่แทน
ยาเนี่ย
เอายา berserk ไปด้วยนะ ยาทำให้ตีแรง
มาเลย
<coughs> แต่มันจะทำให้มึนนะแทนเอา
กูจะยาบ้าแล้วเนี่ย
นี่แทน แต่มันจะ
เฮ้ยเสพยาบ้าแล้วเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช้เสร็จเลย
เฮ้ยแทน
ไม่ใช้ใช่
เห็นอย่างที่ผมเห็นมาเนี่ย
อันนั้นนะ
แทนเปิดเข้าไปในบ้านนี้
นี่ป้ามา สัก
แทนมันมีบ้านหนึ่งอ่ะบอกให้เรามาทีหลังอะแทน
บ้านนี้
ไม่ใช่บ้านเนี้ยเดี๋ยวพาไปดู แทนเราวางหมวกไว้ให้ไม่เอาเหรอ
ไปนั่น
นี่แทนบ้านเนี้ยเราควรจะสร้างแลนด์มาร์คเอาไว้นะ เนี่ยแทนตามมา เนี่ยบ้านหลังเนี่ยแทนใต้ดินน่ะมันบอกไว้ว่าเราควรจะมาทีหลัง เห็นปะล่ะเนี่ยมันบอกแล้วมันก็มีป้ายเขียนว่า you should come later ไปเหมืองกันเถอะ ไปเหมืองเร็ว
มาก
นี่ไงเหมืองเจอแล้ว ไม่กระตุกกระตุก
ใคร
ไม่คุณกระตุก
ไหนวะ
นี่อยู่ตรงนี้ไง มาเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณขึ้นฟ้า แทนเสียงโคตรกระตุกเลย เสียงมันกระตุก แทนอยู่ไหนเนี่ย ทีพีมาดิ มา แทนมาบ้านนี้ก่อน มีทางลงอ่ะ แทน ทางลงตรงนี้ ไปไหนวะ มาเร็วแทน แทน ไม่แทนก็โคตรกระตุกเลยเราไม่ได้ยินอะไรเลย ปิดเปิดไมค์ใหม่ดิ กระตุกมาก แทนโหลดอะไรไว้ป่ะเนี่ย ฮะ ฟังไม่ออกว่ะแทน เราฟังไม่ออกจริงๆว่ะ พิมพ์ในแชทเลยพิมพ์ในทอล์กเลยผมฟังไม่ออกพูดอะไรก็ไม่รู้ พิมพ์เลย ฟังไม่ออกว่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมแทนเขาเกิดเหตุไมค์แตกเนี่ย หรือ ไมค์กระตุกเนี่ยโหลดอะไรทิ้งไว้ปะเนี่ย เปิดไมค์อีกรอบดิ ลองพูดดิ ลองพูดดิ
อะไร
หายกระตุกแล้ว
สรุปได้ยังไง
ได้แล้วได้แล้ว ว่ายแทนช่วยด้วย
ไหนอยู่ไหนอะ มึงเป็นคนชอบเมามา
อยู่นี่เร็ว
โอเคเออนนท์ทำเนาะ กระเป๋าเราแล้ววะ อ้าว นี่ใช่ไหม ไปฆ่ามัน ผมจะฆ่ามัน มันไม่เก่านะกูเลยเด้อ รถจอดเริ่มแบบนี้เลย
แทนบังเราทำไมแทนเราไม่เข้าใจนายเลย นายวิ่งมาตาย
ดีนะนนกู แอบนอนเซฟไว้เล่นๆ ยิงแล้วกัน
ห้ามทีพี
แฟนฆ่านะ
ห้ามทีพี
โอ้ยเอา
เดินมาเหอะไม่นานหรอก
ดู ทางมันอยู่ไหนไว้สัตว์
เดินมาเดี๋ยวก็เจอ
ชอบมอง
อ้าวกูตายแล้ว ผมเดินกลับไปแป๊บ ผมเกิดไกลมาก
มันไม่ไกลอยู่ในเมืองเลยเนี่ย ผมรอคุณหน้าทอฮอแล้วกัน
แล้วแทน ไม่เห็นมีเลยทิ้งนะไปแล้ว
อ้าว
ไม่เห็น
เข้าไปทอฮอไหนอ่ะ
ผมไปแล้ว
เอ้า
ไม่เห็นชื่อหรอ
ทิ้งมันอีก ข้างหลังน่ะเห็นแล้ว วิ่งตามมากัน รอมั่งดิ เฮ้ย รอกันอย่างนี้ไม่รอกันเลย อ้าวทอดดับหมด เฮ้ยนนท์หันมาข้างหลังดิ
อะไร
ทำนนท์มุดดินอยู่
ไม่ได้มุด
นนท์ กูบล็อกละ เฮ้ยเดี๋ยวมาเอาเข้าใหม่ก่อน เดี๋ยวมาเฮ้ยเฮ้ย เอาลงขิงให้หมดเลย เอายิงเลยนนท์
แทนล่อไว้แล้วกันเราไปแล้ว
ไหน
เคลียร์ให้อยู่แทน
ตายแล้วนนท์ มันเข้าบอสแรงเหรอ
บอสอะไร ยังไม่ถึงบอสเลย
ไม่รู้ มาแล้ว
โอ้โห ไปเลยไปเลย แทนมาช่วยเราก็ดีนะ
มาแล้วเนี่ย
โอ้
ก็ออกมีปัญหาเว้ย คือแล้วตอนนี้แตก
ฮะ
ตอนนี้แตก
คืออะไร
ที่มันฆ่ามันบอกมันเรียกว่าซอมบี้แตกมันแต่ตายยากที่หายเลย ตายแล้ว
ขออนุญาตทีพีเพราะว่าอยู่ไกลเกิน
ใครสร้างใครสร้างโอ้โห โอ้โห
โอ้ยอนาถแทน โอ้ย อีกแล้ว
ตายยัง
ตายแล้ว ทีพีมาเลยขี้เกียจแล้ว
ยังเดินไม่ถึงเลยเรารีบมาเลย
ไม่เป็นไร ผมถึงก่อนคุณอีกทีพีมา เหมืองนี่มืดมืด
ถ้ามาถึงก่อนขอทีพีนะ
ทางนี้มืดมืด
ชื่อ หาท้อดีที่มันมี
ไม่มีทอสผมไม่มีทอส
ปราบแค่นี้ก่อน
เช็ค inventory เลยก็ได้ไม่มี
ตายแล้ว
แทนเราวิ่งวิ่งอย่างเดียวแล้วแทนจัดรันแทนเร็วแทนจัดรันวิ่ง
จำรันเลยเหรอ
นั่นแหละ โอ้โหตีมาหาเราอีก
ปราบแรงนี่มา มาเป็นแข็งเลย
แทนเราเจอที่ไฟบอลแล้ว
แจกยาฮิว
เออดี
กินเลย
กินแล้วโยนทิ้งโอ้ย
ของที่ด่าหาย
ดาบเลย
เจอแล้วกดผิดนี่กดผิด
เฮ้ย
ไหน กินเบียร์ก่อนเลยค่ะ
โอ๊ะ
เตี้ย
เฮ้ยเข้าประตูเข้าประตูเข้า portal เข้า portal อ๋อเข้าแล้วโอ้โห ยิ่งกว่า The Slender Man โอ้ แทนแทนแทน
หูมัน
ไม่ต้องไปสนใจมันแทน ไม่ต้องสนใจมานี่เร็ว
ไม่สนใจแล้ว
แทนเข้ามา เข้าไปเร็วแทนโอ้โหอย่าตีอย่าตีแทนแทนตีเราอ่ะ เดี๋ยวเอา
หยุดแป๊บนึง
เดี๋ยว
คัน
เอา
ยิงไปแล้วมันหนี
เฮ้ยแทนด้านหลังด้านหลัง แทนเอาดาบกากๆอ่ะดาบไม้ก็ได้ตียายแมงมุมไป
มองไม่เห็นเป็นขอตาไกล ดีนะมี potion healing เยอะเนี่ย
อะไรนะ
หาบอสมัน
บอสอะไร
ยังไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
มันเปล่ามันให้หาแล้วมันให้หาอะไรสักอย่างเพื่อจะได้ไประเบิดอะ แยกทางกันไปอะ เหมือนหากระดาษโน้ตใน Slender Man อะประมาณนั้นแหละ
ไอ้ที่ตกน้ำโอ้
โอ้โหตกด้วย ทำไมเราถึงควายอย่างนี้ ไปแล้วแทนบ๊ายบาย
ไหนวะ
ก็เข้าประตูน้ำไง
เข้าแล้ว
มืดมาก
มันไม่เราหาแล้วมัน
หา portal โอ้ แทนมีดาบไม้สักอันหนึ่งไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
จะเอาไปตีไอแมงมุม
ไม่มีคอร์รัปชันด้วย
คอร์รัปชัน แยกกันหา
มันจะประตูยังวะ
มันไม่ใช่ประตูมันเป็นปุ่มให้กดระเบิดอะ ผมยังหาไม่เจอเลยแต่ผมว่าผมมาถูกทางแล้วแหละ อู้ตกใจ เจอแล้วแทน กดระเบิดแล้วแทน เห็นไหมดิส
Destruction
ตู้มโอ้โหเรียบร้อยแทน
สุดยอด
อู้ ประตูเปิดอีกงานหนึ่งแล้วแทน
ไปเลย
โอ้โอ้ว้าว ไปเลยแทน นำเลยแทน กินยาอะไรแทน
กินทุกอย่างเลยนะ
เฮ้ยอย่ากินเบียร์เบียร์มันไว้ใช้ที่หลัง
อย่าเมาที่ตายเลย
บอกแล้วว่าอย่ากินเบียร์
โอ้น้ำตาไว้ในอีเมีย เอ้า มันมาเข้าเสียง
ฮะ
โอ้ยเอ้าเอ้า เฮ้ยเอ้า ลิงก็ร่วงเลย
เด็กติดเด็กเด็กดอกบ๊ายบาย แทนช่วยเราก่อนโอ้โห มันมาเลยเด็กดอกโอ้ ห้ามกินเบียร์นะแทน เดี๋ยวเบียร์ไว้ใช้ที่หลังมันเปลืองกว่าผมจะเอากระดูกมาแลกได้ แทนมาแยกกันหาทาง
หาทางหาปุ่มใช่ไหม
โอ้ยอะไร
เจอประตูเลยแปลกวะ
ทางมันยิ่งกว่าเขาวงกตอีกอะ ผมเดินกลับมาที่เดิมเฉยเลยอะ
มืดก็มืด มืดก็มืด
มืดอะ อู้
ให้เอา มันไม่เอาวงกลมครั้งนั้นปะ
นี่แทนมานี่หน่อย ทางอู้ผมรู้แล้วทางไหนแทน เนี่ยทางนี้แน่เลยว่ะ
นี่เหรอ
แทนนำดิ โอ้จะอะ
เขาวางกับดักเอาไว้อะ
เฮ้ยอันไหนที่วางกับดักแสดงว่าใช่
ระวังเรียมัน
มาเลยแทน ระวังกับดักนะแทน
นี่ ทำเหนือ
แทน
คุณเดินผ่านกับดักใช่ไหม
อือฮึ เร็วแทน
อยู่ข้างหลังน่ะ
ไหนวะมืด โอ้โหแทนเรารู้แล้วแหละ กระโดดเลยแทน
มันโดนเลย
โอเค
แล้วก็มันจะปีศาจทำไม มองไม่เห็น
มืดดีชอบ
กูไม่ชอบมองไม่เห็นเลย
อ้าวแทนเราเจอ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนั่นแหละ แทนไม่ ผ่านแล้ว
ยังไม่ผ่านเลยมอง เอ้ามองไม่เห็นเส้นของขอบขาไก่
แทนทีพีมา
จัดไป
มาเลยแทน
ทีตัวใหญ่แซตัวใหญ่เอแฟนตาจัดไป มาละ
นี่ไงแทน
หาย
ระเบิดเลย
บอสใช่ไหม
ระเบิดระเบิดแค่กดระเบิดวิ่งแทนวิ่ง แค่นั้นแหละ
ว่ายตายแล้ว
อีกอันนึงอีก
นี่แมงมุม
ชุดเกราะผมนี่แตกหมดเลย
ผมเหมือนกัน
โอ้โห
เจ็ดโ
ระวังแทนระวัง
ลาวาดิ
โอ้โห มีตัวใหญ่ยักษ์
พวกผมเป็นทางที่เราไปหรอ มองไหนนะ
ผมว่าผมใกล้ความจริงแล้วแหละแทน
ความจริงยังไม่เจอเลย ตัวเราหายใจที่หาย ดีเลย
แทนเราโดนบัมปิ้งเต็มตูดเลยเมื่อกี้ ระวังนะแทนมันมีเกย์เยอะเจอแล้วแทน ระเบิดแล้วแทน
อะไรวะ ตีทำไม
โอ้ จบแล้วแทน มืดอะ เฮ้ย
มองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหมือนกัน
ได้
แม็กโมบอกว่าฉันทำได้แล้วแม็กโมบอกความ ฝันร้ายจะไปถึงโลกนี้แล้วฝันร้ายจะกลายเป็นจริงแล้วอะไรประมาณนี้ คือแบบไอ้นี่มันบอกว่าฝันร้ายกลายเป็นจริงแล้วนะประมาณนั้นแหละ เอาไว้เข้าใจ
เราฆ่ามันหรือเปล่า
ฆ่าดิเฮ้ยโอ้โหแทน ลุกเลยแทนเดี๋ยวผม ไม่ใช่
กูไม่รู้
แทนกินยาแล้วฟาดมันเลยแทนนั่นแหละโอ้โห
หมดแล้วเนี่ย หมดเบียร์แล้ว โคตรเมาเลย
ได้อยู่ใช่ปะ
ได้นิดนึง แต่ผมตีที่หัวนะตี ตีเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายสัตว์ ใช่ตีเรื่อยๆกูก็ตาย มันตีเกาะหมดใกล้มันใกล้ มีสิ่งมาจากไหน
แทนช่วยด้วย
ช่วยอยู่
อะโทษ
ตายห่าแล้วกู เกาะแตกหลายชุดเลยเนี่ย
เย้
ตายแล้ว
ฆ่ามันให้หมดเลยแทน
เล่นมันโคตรเลย
ได้พวกแผ่นเพลงอะไรมาปะ อ๋อผมได้ผมได้
แผ่นเพลงเหรอ ไม่ได้แรงมากครีมเลย ว้าว
แทนได้โกนักเก็ตป่ะเดี๋ยวแลกให้
โอ้นักเก็ตได้แล้วได้
อ่ะเอามาเดี๋ยวเอาไปแลกให้ อ่ะเอามาเดี๋ยวเราให้เกาะเพชร อ่ะ
ก็เพชรก็เพชร สุดยอด ปวดที่มากหมดเลย
มีใครก็ไม่รู้บอกเอออากาศสดชื่นอ่ะเฮือแล้ว win บอกเฮ้ยใครวะ
มามามา คอร์รัปชันมันมาเป็นแก๊งแล้ว
คอร์รัปชันมันมาเป็นแก๊งแล้วไป ไปไปไป ไปเถอะไปไปไป win
เออมันมานานแล้ว
ไปไปไป ไม่อยู่แล้ว
เพื่อนคุณ ไปจัดการคอร์รัปชันก่อน
โอเคครับ น่าจะมันพอแล้วนะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนจบขอค่าย Slender Man นี่ก่อน เฮ้ยจะ เฮ้ยเหรอโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย win กาวปิดหน่อยกาวปิดหน่อยดิ win โอ้ยโทษ
ไปเจ็บเลย
โอเคครับบ๊ายบาย
เนาะ